ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลวุ่นอีก พยานโผล่หักล้างข้อมูลให้ตำรวจ ชี้พ่อแบมตัวพลิกคดี กรณีตำรวจได้เข้ามาสอบปากคำพยานเพิ่มเติมในหมู่บ้านกกอกเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ และยังมีการ ตรวจสอบไทม์ไลน์ ยืนยันตัวบุคคลในวันที่ 11-14 พฤษภาคม 63 ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนางภู นามสมมุติ ภรรยาของนายบอส บุคคลที่พ่อแบมเดินทางไปเจอ และยังเป็นพยานที่พบเห็นพ่อแบมในช่วง 9-11 พฤษภาคม 63 ซึ่งทีมข่าวทราบว่าช่วง 1-2 วันที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักสภ.กกตูมได้เข้าทำการสอบปากคำ ให้เป็นพยานยืนยันเกี่ยวกับช่วงเวลาไทม์ไลน์ของพ่อแบม เพื่อนำไปพิสูจน์คำให้การเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลที่อ้างว่าพ่อแบมจำวันและเวลาผิด นางภูนามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมายอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำพร้อมทั้งให้เซ็นเอกสารคำให้การในฐานะพยานที่พบเห็นพ่อแบมในช่วงวันที่ 9-11 พฤษภาคม 63 ซึ่งในวันที่ 9-10 พฤษภาคม 63 ก่อนน้องชมพู่จะหาย ตนเจอกับพ่อแบมอยู่ที่บ้านเพราะพ่อแบมมารับจ้างก่อสร้าง โดยพ่อแบมอยู่บ้านตัวเองตั้งแต่ 7:20 น.ถึง 17 น.ส่วนวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลา 7:15 น.ถึง 7:30 น.พ่อแบมเดินทางมาที่บ้านของตนเพื่อสอบถามว่าจะมีงานก่อสร้างหรือไม่ แต่วันดังกล่าวทุกคนอยู่ในความอ่อนล้าจึงได้ปฏิเสธและบอกว่าวันนี้งด1วันหลังจากพูดคุยกันประมาณ 15-20 นาทีพ่อแบมก็กลับบ้านดังนั้นพ่อแบมจะกลับถึงบ้านช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.และตนจึงออกไปวัด GPS ต่อ ดังนั้นไทม์ไลน์ของพ่อแบมตนยืนยันช่วงเวลาที่เจอกับพ่อแบมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำไปเทียบเคียงเวลาที่ลุงพลเคยให้การว่าพ่อแบมจำวันเวลาผิดดังนั้นในระหว่างวันที่ 9-10 พฤษภาคม 63 พ่อแบมออกจากบ้านตั้งแต่ 7:20 น.มารับจ้างอยู่ที่บ้านจึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ลุงพลอ้างว่าเจอกัน แต่ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 พ่อแบมกลับไปแล้วหลังเวลา 7:30 น.จึงมีความเป็นไปได้ว่าจะเจอลุงพลในช่วงเวลา 9:20 น.ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดปฏิบัติการเด็ดปีกวังพญานาคบุกวัดดานพระอินทร์พระอาจารย์อนุชาอธิปัญโยหรือพระพล ที่ลุงพลเคารพศรัทธาและจุดประกายเรื่องลุงพลเป็นลูกหลานพญานาคจนนำมาสู่การสร้างปู่ปริจิตตนคราชสุดท้ายเป็นคดีความรุกป่าสงวน การลงพื้นที่ตรวจสอบวันนี้พบว่าวัดด่านพระอินทร์ได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่เพื่อสร้างวัดตั้งแต่ปี 2544 และเริ่มใช้พื้นที่เรื่อยมา แม้ว่าการก่อสร้างจะไม่แล้วเสร็จภายในปี 2545 ตามข้อตกลงระหว่างกรมประชาสงเคราะห์ และคณะกรรมการหมู่บ้านในขณะนั้น แต่ในส่วนของการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง เทศบาลตำบลร่มเกล้า ยืนยันว่า ไม่มีการยื่นคำร้องขอก่อสร้างแต่อย่างใด ส่วนบัญชีรายรับรายจ่ายตั้งแต่ก่อสร้างตั้งวัดมาปี 2558 จนถึงปัจจุบัน หรือกว่า 6 ปีแล้ว ทางวัดด่านพระอินทร์ไม่มีการส่งรายงานไปยังสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งในส่วนนี้ทนายสมเกียรติขอเวลา 60 วันรวบรวมหลักฐาน และประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยในโลกโซเชียลว่า ทั้งรถยนต์สวมทะเบียนที่ใช้รับส่งพระพล ปรากฏว่าเป็นรถของลูกศิษย์ยอมรับว่าใช้ทะเบียนปลอมจริง และได้เข้าพบตำรวจเปรียบเทียบ ปรับเป็นเงิน 2,000 บาทแล้ว ส่วนเหล็กไหลก้อนกลมๆขนาดใหญ่ที่พระพลเคยมอบให้กับลุงพล นำไปใส่ปากพญานาค วันนี้พระพลชี้แจงว่า ลูกเหล็กสีดำนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งนำมาให้ลุงพล มีทั้งหมด 3 ลูก เพื่อให้พระพลนั้นอธิษฐานจิต ก่อนนำไปติดไว้ที่พญานาคเท่านั้น พระพลไม่เคยบอกว่าเป็นเหล็กไหล และไม่ใช่ของตนเอง ส่วน พระเครื่องพันปี ปรากฏในโซเชียลนั้น พระพลบอกว่ามีลูกศิษย์นำมาถวายให้ โดยไม่ทราบว่าเป็นวัตถุโบราณนับพันปีหรือไม่ จากนั้นพระพลได้ไปหยิบพระดังกล่าวมาให้กรมศิลปากรตรวจ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งทั้งทนายสมเกียรติและกรมศิลปากรต่างบอกว่า เป็นพระเครื่องทำขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่วัตถุโบราณแน่นอน ข่าวจากไทยรัฐ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัจฉริยะเอาผิดป้าแตนแจ้งความเท็จ ลุงพลเลื่อนพบตำรวจ อัจฉริยะแจ้งจับป้าแตนฐานแจ้งความเท็จ ปมเปิดบัญชีรับบริจาค เตรียมพาพยาน แฉที่มาเลขบัญชีส่วนลุงพล ส่งทนายขอเลื่อนเข้าพบตำรวจ คดีทำร้ายนักข่าว ความคืบหน้าล่าสุดที่สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ป้าของน้องชมพู่ฐานแจ้งความเท็จ นอกจากนี้ยังมาติดตามคดีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล2คดีคือฉ้อโกงประชาชนกับฟอกเงินที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นายอัจฉริยะเผยว่าเรื่องของป้าแตนตอนนี้มีพยานยืนยันว่าได้ให้เลขบัญชีคนอื่นไป ไม่ใช่เฉพาะคนชื่อจูน มีคนอื่นอีกหลายคนที่มาขอเลขบัญชีแล้วป้าแตนก็ให้ไป มีทั้งของธนาคารออมสินและธกส.ตอนนี้คนที่เคยโอนเงินไปให้กับป้าแตนเริ่มส่งหลักฐานมาให้ทางตนว่า พอถามไปที่ป้าแตนก็ไม่คืนให้ ถ้าหากป้าแตนจะบอกว่าไม่รู้เรื่องนั้น แล้วทำไมถึงไม่บอกว่าไม่ต้องโอนมา เพราะมีการโอนเงินกันตั้งแต่ปีที่แล้ว มีคนหลงเชื่อโอนเป็นจำนวนมาก สำหรับขั้นตอนต่อไปจะเชิญนางสาวจูนมาเป็นพยานยืนยันว่านางสาวจูนไปได้เลขบัญชีมาแบบไหน เพราะตอนนี้ทางป้าแตนกล่าวหาว่านางสาวจูนเอาเลขบัญชีไปเผยแพร่จนทำให้ป้าแตนได้รับความเสียหาย วันเดียวกันทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล ทนายความส่วนตัวของลุงพลได้เดินทางมาที่สภ.กกตูมเพื่อแจ้งกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีทำร้ายผู้สื่อข่าวและคดีลักทรัพย์ เพื่อเลื่อนนัดการเข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนเนื่องจากลุงพลติดธุระเดินทางไปต่างจังหวัด จากเดิมที่ต้องมาพบกับพนักงานสอบสวนในวันที่ 19 กุมภาพันธ์โดยขอเลื่อนไปเป็น 1 มีนาคม 64 แทน ความคืบหน้าล่าสุดทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้ไลฟ์สดผ่านทาง YouTube โดยบอกว่าตนได้นัดหมายกับลุงพลและป้าแตนในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 ส่วนรายละเอียดจะมีการแจ้งอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เป็นยุทธการพญานาคสยบกิ้งกือครั่ง ส่วนเรื่องการสร้างพญานาคตอนนี้ช่วงนี้กระแสแรงข่าวยังคงแรงอยู่จึงทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างพญานาคต่อได้แต่ตนมองว่าเจตนาของลุงพลไม่ได้สร้างพญานาคเพื่อเป็นสิ่งของส่วนตัวแต่สร้างเพื่อเป็นแลนด์มาร์คของชุมชนเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวจึงคิดว่าคงต้อง เข้าหารือกับทางเจ้าหน้าที่เพราะถ้าให้ทุบทิ้งก็เสียดายเนื่องจากน่าจะได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งนี้เรื่องการรับบริจาคทนายตั้มกล่าวว่าก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาอยากให้แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเขา อิจฉาเขาหรือไงคือคนอยากให้เขาก็อยากให้ คนรับเขาก็รับ และเราน่ะไม่ได้เอาไปให้เขาและเราจะเดือดร้อนอะไรครับส่วนตัวทราบว่าป้าแตนไม่ได้เป็นผู้ที่เปิดรับบริจาคแต่ถ้าป้าแตนจะเปิดรับบริจาคก็ไม่ได้ผิดอะไร ขณะที่ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกล่าวยืนยันและยอมรับกับอมรินทร์ทีวีว่าในวันนี้ตนอยู่ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารแต่ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 64 ยังไม่มีกำหนดการเดินทางเข้าหมู่บ้านกกอกเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวทั้งนี้ยังไม่ได้กำหนดวันเวลาที่จะเดินทางเข้าหมู่บ้านกกอกในครั้งนี้